ห่วงแรกเลยนะครับ เริ่มจากห่วง Perfection Loop เริ่มต้นจากการทำเงื่อน Overhand อันนี้เป็นเงื่อน Overhand นะครับ หลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งกลับเข้ามา ยังห่วง Overhand แบบนี้ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเพื่อที่จะล็อกปลายเชือกวิ่งเนี่ย เราก็วิ่งไปข้างล่างเส้นหลัก แล้วก็ใช้สอดไปยังสองเส้นที่ห่วง Overhand เพื่อล็อกปลายเชือก จะได้ลักษณะนี้ แล้วก็ดึงจัดเข้าที่เลย อันนี้ก็เป็นห่วงคล้องยึด Perfection Loop Knot ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย